พระเยซูทรงอธิบาย วันแห่งความปีติยินดีได้มาถึงแล้ว เมื่อไมอามีถูกนิวเคลียร์และทำลายล้าง 12 มีนาคม 2558 ถ้อยคำจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคล ให้เสียงโดยพรพิมล พระเจ้า ฉันแค่ไม่เข้าใจ ฉันจะสามารถบรรลุทุกสิ่งที่คุณกล่าวว่าฉันจะทำก่อนความปีติยินดีได้อย่างไร พระเยซูตรัสตอบว่า เราคุยกันได้ไหม ใช่ นั่นจะช่วยฉันได้มาก ฉันไม่เคยบอกคุณถึงกรอบเวลาที่คุณจะทำเช่นนี้ ฉันเพิ่งบอกคุณว่าคุณจะทำทุกอย่างที่ฉันให้คุณทำให้เสร็จ แต่ฉันไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงสรุปก่อนความปีติยินดี และคุณยังบอกฉันด้วยว่าคุณได้ทิ้งอุปสรรคเพื่อให้เจ้าสาวของคุณมีเวลามากขึ้น ตอนนี้ฉันสับสนมาก ให้ฉันเคลียร์เรื่องยุ่งๆก่อน ฉันสัญญาว่าทุกอย่างจะสำเร็จ ฉันรู้ว่าคุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้นก่อนความปีติยินดี แต่ฉันไม่ได้ให้กรอบเวลาแก่คุณ โอ้ พระเจ้าช่วย พระองค์ทรงเห็นว่าฉันกำลังตกหลุมพราง มั่นคงในขณะที่เธอไป ที่รัก เดี๋ยวคุณต้องใจเย็น จะต้องมีเวลาที่ทุกสิ่งที่คุณอยากทำ ซึ่งฉันได้ใส่ไว้ในใจของคุณกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ภายหลังความปีติยินดี หลังจาก ใช่ หลังจากนั้น แต่คุณบอกว่าคุณให้เวลาเจ้าสาวของคุณมากขึ้นเหรอ ฉันแค่ให้เวลาเธอมากขึ้นเท่านั้น แต่ฉันรู้สึกหรือรู้สึกว่าคุณหมายถึงหลายปี เช่น 2-3 ปี หรือ 3 ปี ฉันไม่เคยชี้แจงเรื่องนั้นให้คุณฟังเลย เพราะว่าเรายังคงรอคอยพระดำรัสของพระบิดาอยู่ มีเวลาเกี่ยวข้องจังหวะเฉียบพลันเกี่ยวข้อง ฉันนิ่งงัน ความไม่เชื่อนั้นเกิดขึ้นอีก ใช่ มีความผิดตามข้อกล่าวหา โอ้ ช่วยฉันด้วยพระเยซู เมื่อมาถึงจุดนี้ ฉันต้องทำไฟและอุ่นอาหารเย็นให้กับเอเซเคียส และถือเป็นการพักอย่างน่ายินดี ฉันรู้ว่าถ้าฉันไปหาเขา เขาจะช่วยฉันให้พ้นจากความสับสน ฉันถูกล้อเล่นหรือนี่คือพระเยซูจริงๆ ฉันกลับมาแล้ว มันคือพระเยซู คุณพอใจและสงบแล้วหรือยัง ใช่ พระเจ้า คุณขอให้ฉันช่วยคุณเขา เอเซเคียสเป็นกระบอกเสียงของฉัน และปกป้องคุณเจ้าสาวที่รัก โอ้ พระเยซู พระองค์จะเรียกฉันว่าที่รักได้อย่างไร ในเมื่อฉันถามพระองค์เช่นนั้น ฉันไม่ได้โกรธเคืองความฉุนเฉียวของคุณ ทำให้ฉันมีโอกาสแสดงความอ่อนโยน และความอ่อนน้อมถ่อมตนของฉันต่อลูกๆของฉันเท่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่ง หากฉันสามารถอ่อนโยนและอ่อนน้อมถ่อมตนกับแคลได้ คุณก็จะอ่อนโยนและอ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันอย่างแน่นอน เห็นไหมว่าฉันใช้ความดื้อรั้นของคุณให้เกิดประโยชน์ คุณอ่อนโยนและให้อภัยพระเยซูอย่างแท้จริง ขอบคุณที่อดทนกับฉันขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องยาก ฉันรักคุณและเข้าใจการต่อสู้ดิ้นรนของคุณ ซึ่งเป็นเรื่องสากลสำหรับผู้ชายทุกคน แต่ตอนนี้เราได้ตกลงกันแล้ว ฉันต้องกรอกรายละเอียดให้คุณ ที่นี่ฉันแทรกข้อความที่ตัดตอนมาจากข้อความของพระเจ้าและความฝันของฉัน 3 พฤศจิกายน 2557 ความฝันที่ฉันมีเกี่ยวกับการทำลายล้างด้วยนิวเคลียร์ในไมอามีและข้อความและคำสัญญานี้ห่างกันเพียงไม่กี่วัน ฉันฝันว่าฉันอยู่บนหาดทรายขาวในมหาสมุทรกึ่งเขตร้อน และมีตกปลาดอลลี่อยู่ใกล้ๆ พร้อมอวนจับปลาและอุปกรณ์ที่ดูดั้งเดิม เห็นได้ชัดว่าฉันไม่ได้อยู่ในอเมริกา มันเป็นวันที่มีแสงแดดสดใส อาจจะเป็นช่วงสายๆหรือบ่ายๆ และฉันก็ต้องทำความสะอาดอวนจับปลา เมื่อฉันหันหลังกลับและมองไปข้างหลัง ข้ามไหล่ขวาข้ามมหาสมุทร และเห็นเมฆขนาดเท่ากำปั้นบนขอบฟ้าอันห่างไกล มันเริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็ว และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และฉันก็ตระหนักว่าเมืองที่อยู่ห่างไกลออกไป แม้ว่าฉันจะมองไม่เห็นเมืองนั้น เพิ่งถูกโจมตีด้วยระเบิดปรมาณู ฉันร้องออกมา โอ้พระเจ้า และตื่นขึ้นจากความฝัน ฉันรู้ว่าความฝันนั้นมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ทันที สิ่งที่ฉันทำได้คืออธิษฐานขอความเมตตา ต่อมาฉันมองหาที่ตั้งของเมือง และตัดสินใจว่าเป็นเมืองฮิลตันที่มองจากชายฝั่งตะวันออกของบาฮา หรือไมอามี่ที่มองจากชายหาดคิวบา ตอนนี้ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าเมื่อมองย้อนกลับไป ฉันกำลังมองไปทางเหนือ ดังนั้นคงจะเป็นไมอามี่ พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกนี้ และสิ่งที่ฉันสามารถช่วยได้ คุณก็รู้ว่าฉันไม่ต้องการที่จะงัดสิ่งที่อยู่ไกลเกินกว่าฉัน เมื่อถึงจุดนั้น ขณะอธิษฐานอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้ามีหาดทรายขาวสวยงาม ล้อมรอบด้วยน้ำทะเลสีฟ้าคราม แม้ว่าจะมีบางอย่างแปลกๆตลอดทางลงชายหาดเท่าที่ตาเห็น มวลสีเทาขนาดใหญ่ถูกโยนขึ้นไปตามแนวชายฝั่ง เมื่อมองดูใกล้ๆมากขึ้น ฉันก็พบว่าพวกมันคือร่างกายมนุษย์ น่ากลัวมาก จนไม่กล้ามองเข้าไปอีก ฉันหันไปหาพระเจ้าและถามอย่างจริงจังว่า เราอยู่ที่ไหน พระเยซูตรัสตอบว่าเมืองนัสเซาในบาฮามาสจะมีการสังหารหมู่อย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน คุณจำข้อความที่คุณได้รับเมื่อหลายปีก่อนได้หรือไม่ อย่ากลัวความตาย โอ้ ชาวโลกผู้ชอบธรรม ตอนนี้เราถูกแขวนไว้เหนือโลกระหว่างบาฮามาสและไมอามี พระเยซูทรงร้องไห้และฉันก็ตกใจมาก มันเป็นมวลดำคล้ำก้อนหนึ่ง ทันใดนั้นเราก็มองเห็นได้ใกล้ๆ และไม่มีผู้รอดชีวิตคนใดรอดมาได้ ท่านฟังเราอยู่หรือเปล่า อาการชาปกคลุมไปทั้งตัว และฉันก็ไม่สามารถเข้าใจในสิ่งที่ฉันเห็นได้ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น คุณจะยังคงอยู่บนโลก แต่หลังจากนั้นไม่นาน เราจะพาคุณทั้งสองออกไปด้วยความปิติยินดี การสังหารหมู่เช่นนี้ไม่เคยตกลงมายันโลกมาก่อน ไม่เคยเป็นไปได้เลยที่มนุษย์จะสร้างความเสียหายเช่นนี้ ให้กับการสร้างสรรค์ของฉัน หากจุดจบไม่ใกล้เข้ามาเร็วๆนี้ ฉันจะเข้าไปแทรกแซง แต่มันจะต้องเกิดขึ้นในลักษณะนี้ เพื่อให้พระคัมภีร์บรรลุผลสำเร็จ เพราะคุณจะจากไปเร็วมาก ในที่สุดคุณก็จะเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรเลย ไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่ขาดหรือขาด และกลับมาที่ข้อความของวันนี้ เพราะเวลามีน้อย เราจึงให้คุณทั้งคู่รีบสรุปข้อความเหล่านี้และเตรียมตัวสำหรับวันนั้น มีเพียงคำอธิษฐานและความแน่วแน่เท่านั้น ที่คุณจะสามารถฝ่าฟันพายุที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งกำลังจะถล่มอเมริกาและโลกในแต่ละวัน ฉันอยากให้คุณทั้งสองทำให้แน่ใจว่าคุณเข้มแข็งและเตรียมพร้อมตลอดเวลา เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเตรียมพร้อม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเตรียมพร้อม คุณจะรู้สึกถึงสันติสุขอันลึกซึ้ง คุณทั้งคู่กำลังลำบากใจอยู่แค่มีสมาธิต่อไป และเข้าใจว่าไม่มีเวลาให้เสียไป โปรดรัดเข็มขัดและทำงานอย่างหนัก เพื่อจัดระเบียบข้อความของคุณและทิ้งสิ่งที่ฉันมอบให้คุณไว้เบื้องหลัง แคล ฟังฉันอยู่หรือเปล่า ฉันมีหมอกหนา มันคือน้ำตาล แค่ทนกับฉัน จะมีการแลกเปลี่ยนนิวเคลียร์อย่างจำกัด มากพอที่จะทำให้โลกตื่นตระหนก และปูทางให้โอบามากุมบังเหียนแห่งสันติภาพ และได้รับการประกาศให้เป็นวีรบุรุษ ประเทศของคุณจะตกอยู่ในความโกลาหล และการสื่อสารจะหยุดชะงักชั่วคราว แต่การที่จะบังคับใช้กฎอัยการศึกได้นั้น จำเป็นต้องมีการสื่อสาร ท้ายที่สุดแล้วผู้ชนะจะเพลิดเพลินกับชัยชนะของเขา โดยไม่ต้องออกอากาศไปทั่วโลกได้อย่างไร ประเทศของคุณจะฟื้นตัวจากความหายนะนี้เร็วกว่าใครๆคาดไว้ เพราะทุกอย่างพร้อมแล้ว พร้อมกับความรู้อย่างเต็มที่ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ประเทศของคุณจะไม่เป็นมหาอำนาจโลกอีกต่อไป เธอจะมีปัญหาใหญ่หลวงในการฟื้นฟูและการปนเปื้อนที่ต้องจัดการอย่าพลาดเลย เมืองใต้ดินเหล่านั้นจะบรรจุบุคคลสำคัญไว้ในขณะที่คนอื่นๆต้องดิ้นรนต่อสู้อยู่เบื้องหน้า กฎหมายและความสงบเรียบร้อยจะอยู่เหนือการควบคุม อาชญากรจะฉวยโอกาสอย่างเต็มที่ในการข่มขืนและปล้นสะดม ชีวิตจะวุ่นวาย นั่นคือตอนที่ฉันจะมาหาคุณ เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ฉันจะมาหาคุณในวันเดียวกันนั้น ให้ฉันกล่าวย้ำตัวเอง เงยหน้าขึ้น วันนั้นฉันจะมาหาคุณเอง อย่าตกอยู่ในความสิ้นหวัง อย่าตื่นตระหนก ฉันเตือนคุณครั้งแล้วครั้งเล่า การไถ่ถอนของคุณใกล้เข้ามาแล้ว นี่คือช่วงเวลาแห่งนิรันดร์ที่คุณรอคอย พระเจ้า ฉันพูดไม่ออก มันมาแล้ว มันกำลังมา อย่างแน่นอนฉันใด อย่ายอมแพ้ต่อความกลัว ยืนหยัด เงยหน้าขึ้นมองสวรรค์ ฉันจะมา พระเจ้าโปรดช่วยเราด้วย ฉันได้ส่งทูตสวรรค์ของฉันมาช่วยคุณแล้ว คุณจะไม่สะดุดหรือล้มทุกอย่างเรียบร้อยดี